ครับไหลลงมาเรื่อยๆพอกินหมดไปปั๊บมันก็จะไหลตาม slope ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะทดแทน
อ๋อค่ะค่ะ
ของเดิมนะครับน้ำก็เหมือนกันนะครับเวลาน้องแมวรับประทานไปเรื่อยๆทานกินน้ำไปเรื่อยๆนะครับน้ำหมดน้ำก็จะไหลลงไปทดแทน
FarisFun Channel เจดา
ว้าววันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาแนะนำเครื่องให้อาหารแมวกับ
น้ำใช่ไหม
เครื่องน้ำใช่ครับ
ใช่ทั้งเครื่องให้อาหารแล้วก็เครื่องให้น้ำของน้องแมวเหมียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
อุ้ย
สี่เครื่องเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อันนี้คือเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัตินะครับ เอ่อเขาเรียกว่า Automatic Feeder นะ นะครับ อเมฟู อ่ะพอแกะกล่องขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโถสำหรับให้อาหารนะครับลักษณะเหมือนเป็นช่องเอ่อ
นี่
slope ให้อาหารมันไหลลงไปในช่อง feeder ที่จะออกมาด้านนี้นะครับสามารถหมุนได้ นะครับ
อ๋อปิดเปิดได้เหรอคะพ่อ
ปิดเปิดได้ครับแต่กำกับจำกัดปริมาณอาหารเท่าไหร่ก็ปิดแค่นั้น ถ้าเปิดสุดมันก็ออกมาเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นฝานะครับทีนี้ตัวฝาเนี่ยก็จะมี ส่วนประกอบที่เรียกว่าตัวกันชื้นซิลิก้าเจลนะครับ นะจะใส่มาให้ด้วยพร้อมกับตัวตะกร้าตะแกรงนะครับสำหรับ ล็อกกับตัวฝาอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันความชื้นอาหารของแมวจะได้ ไม่มีความชื้นเกาะนะครับ ก็ใส่เข้าไป ตัวนี้นะก็จะเป็นถาดนะครับนะ เป็นถาดสำหรับให้อาหารแมวนะครับสำหรับที่ตัวอาหารจะไหลลงมานะครับ มันจะมีช่องให้เสียบนะครับก็ดูตามนะครับดูตาม ตามตามตามร่องของมันนะครับประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ เรามีด้วยกันสองอันด้วยกันนะครับ
อ๋อนี่นะคะสองเครื่อง
สองเครื่อง
อันนี้เราแกะไว้แล้วใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
อ่ะต่อไปเป็นเครื่องให้น้ำแมวใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับเครื่องให้น้ำแมวอัตโนมัติ Auto Automatic Water Dispenser นะครับยี่ห้อเดียวกัน อเมฟู ตัวนี้นะครับพอประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับประมาณอย่างนี้ พอเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น แท้งน้ำของเขานะครับเป็นแท้งน้ำแมวจะเห็นว่าเราสามารถปลดตัวนี้ออกได้ด้วยนะครับเพื่อจะไปเติมน้ำเพื่อจะหมุนเติมน้ำนะครับเปิดฝามาแล้วก็ไปใส่น้ำนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวตัวล็อกตัวนี้นะครับตัวที่จะล็อกกับตัวชามให้น้ำนะครับซึ่งชามให้น้ำก็จะอยู่
อ๋อ
ในกล่องเช่นเดียวกันนะครับหน้าตาก็เป็นคล้ายๆกับ ชามให้อาหารแมว
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในระหว่างที่จะใส่เนี่ยนะครับเราก็ต้องดู ดูร่องของเขานะครับว่าลักษณะร่องกับลักษณะตัวร่องที่อยู่ที่ตัวชามเนี่ยมันตรงกันไหม นะครับมัน ก็กดเข้าไปอย่างนี้นะครับปึ๊บอ่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เสียบตัว อ่าอะไรว่า ถังน้ำแมวนะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำถ้าใส่น้ำน้ำก็จะไหลออกไป
โอ
บริเวณที่เป็น้ชาม
ค่ะค่ะ
ชามแมวนะครับ มันก็จะเติมอย่างต่อเนื่อง เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราไป ต่างจังหวัดไปที่อื่นเนี่ย แมวของเราสัตว์เลี้ยงของเราจะไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารกินนะครับ เราก็ตัวนี้ก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ พอกินหมดไปปั๊บก็จะไหลตาม slope ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะทดแทน
โอ้ค่ะค่ะ
ของเดิมนะครับ น้ำก็เหมือนกันนะครับ เวลาน้องแมวรับประทานไปเรื่อยๆทานกินน้ำไปเรื่อยๆนะครับ น้ำหมดน้ำก็จะไหลลงไปทดแทน
โอ้ค่ะดีจังเลยนะคะพ่อ
นะครับ ครับผม
นี่สี่เครื่องเลยนะคะ
นี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องฟ้านะคะ สวัสดีครับ
เย
เย้
้